หัวใจบางทีก็ดูไม่ยุติธรรม ทุ่มเทลงไปเท่าไรไม่มีประโยชน์ เห็นใครต่อใครเขามองผ่านพ้นเลยไปกันจนหมด น้อยใจทำไมคนเราไม่มองดีๆ ฉันมีอะไรที่ซ่อนเอาไว้ข้างใน ขอเธอโปรดดูให้ลึกลงไปให้โอกาสสักครั้ง ฉันเองไม่มีเลิศเลออย่างคนอื่นเขา แต่มีฉันเอาไว้ไม่เหงาฉันรับรอง อาจไม่รอพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปักหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนะ แต่ร้องเพลงเพราะพร้อมจะไม่เจ้าเรายิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้ อาจไม่รอเท่าไรแต่หัวใจฉันรอเลย ตัวดำแต่ใจไม่ดำฉันว่าก็พอ เหมือนเงาะถอดรูปที่มีแต่ทองทั้งนั้น ให้ใจของเราได้ผูกพัน ฉันจะทำให้เธอรู้ ฉันเองไม่มีเลิศเลออย่างคนอื่นเขา แต่มีฉันเอาไว้ไม่เหงาฉันรับรอ
ครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับก็
ง
มาเลยนะครับ
อาจไม่รอพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปักหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนะแต่ร้องเพลงเพราะพร้อมทำให้เธอ
เกอร์ <coughs> ไทเกอร์ อันนี้ของป .6 นะลูกไม่ใช่ของปไม่ใช่ของป .3 ป .4
เรายิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้เอาใจก็ได้อาจไม่รอเท่าไรแต่หัวใจฉันรอเลย
แต่ถ้าเรียนก็ถ้าเรียนแล้วเข้าใจก็เรียนก็ได้ครับ ใครที่ เข้าใจนะครับอยากเรียนนะเรียนล่วงหน้าได้นะครับ เดี๋ยวรอ
ฉันเองไม่มีเลิศเลออย่างคนอื่นเขา
ครับเดี๋ยวรอสักพักเนาะ ครับ
แต่มีฉันเอาไว้ไม่เหงาฉันรับรอ
ฟังเพลงไปก่อนนะครับ
ง อาจไม่รอเพราะให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปักหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไร แค่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนะ แต่ร้องเพลงเพราะพร้อมทำให้เธอ
รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ
เรายิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้เอาใจก็ได้อาจไม่รอเท่าไร
รอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ
อาจไม่รอเพรา ให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปักหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไรให้คอยฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนะ แต่ร้องเพลงเพราะพร้อมทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้ อาจไม่หล่อเท่าไร แต่หัวใจฉันหล่อเลย
นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่การเรียนเลยนะครับ นะครับวันนี้เนาะ เราจะมาเรียนนะครับเกี่ยวกับของ เรื่องของ จำนวนตัวประกอบเฉพาะนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวทบทวนก่อน ครับ <coughs> ทบทวนนะครับ เมื่อวานนะครับเราเรียนเรื่องของจำนวนเฉพาะเนาะ ทีนี้เรามาไล่เรียงครับ 2ครับเนาะมีตัวประกอบเนาะ ขยับแป๊บนึงนะครับ2ครับมีตัวประกอบนะครับเป็น นะ1กับ2นะซึ่งจำนวนตัวประกอบของ2ครับก็มี เป็น2นะซึ่งถ้าจำนวนใดนะครับมีตัวประกอบครับแค่2ตัวนะครับ ก็จะเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ต่อมาครับ3มีตัวประกอบเป็น1กับ3นะครับเนาะเราก็จะได้ว่าจำนวนตัวประกอบของ3เนี่ยก็คือมี2ตัวนะครับก็จะเป็นนะครับ จำนวนเฉพาะต่อมาครับมาดูที่4ครับ4นะครับ4นะครับ มีตัวประกอบทั้งหมด3ตัวนะครับก็มี1มี2มี4นะครับเราก็จะได้ตัวประกอบนะครับ3ตัวนะครับซึ่งตัวประกอบ3ตัวเราจะไม่ถือว่าเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ต่อมาครับ5ครับ5มีตัวประกอบนะครับ มี1กับ5รวมแล้วก็เป็นตัวประกอบ2ตัวแล้วก็เป็นจำนวนเฉพาะนะครับต่อมาครับ6ครับ6มีตัวประกอบคือ1 2 3 6นะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับ4ตัวนะครับจึงไม่เป็นจำนวนเฉพาะ นะต่อมาครับ7ครับ7มีตัวประกอบคือ1กับ7ใช่ไหมครับ จากนั้นตัวประกอบนะครับก็มีจำนวนตัวประกอบ2ตัว ซึ่งก็เป็นจำนวนเฉพาะ8ครับ1 2 4 8นี่คือตัวประกอบของ8นะครับมีทั้งหมด4ตัวจึงไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ต่อมาครับ9ครับมีตัวประกอบเป็น1 3และก็9นะครับก็เลยไม่เป็น จำนวนเฉพาะนะครับและสุดท้าย10นะครับ10นะครับมีตัวประกอบเป็น1 2 5 แล้วก็ 10นะครับมีตัวประกอบทั้งหมด4ตัวนะครับจึงไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับอันนี้คือจำนวนคร่าวๆของจำนวนเฉพาะนะครับซึ่งจำนวนเฉพาะนักเรียนสามารถหาเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 11 12 13 14 ไปเรื่อยๆนะครับว่ามีตัวใดนะเป็นจำนวนเฉพาะบ้างเนาะก็ใช้วิธีการอย่างนี้เลยครับก็คือ อันดับแรกหาก่อนครับว่า จำนวนนั้นนะครับเนาะเขียนในรูปการคูณแล้วมีตัวประกอบกี่ตัวนี่ครับนะ มีตัวประกอบกี่ตัวนะครับแล้วก็เช็คด้วยครับว่าถ้ามี2ตัวนะครับให้บอกเลยครับว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนเฉพาะแต่ถ้าหาทั้งหมดแล้ว ครับไม่ใช่2ตัวนะครับไม่ใช่2ตัวนะครับ จำนวนนั้นจะไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนาะนี่มาสรุปครับ จำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบนะครับ2ตัวเท่านั้นนะครับได้แก่1และตัวที่กำหนดนะเช่น2นะครับก็คือ2เนี่ยเป็นตัวที่ครูกำหนดขึ้นมานะครับ ก็จะมี1กับ2แค่นั้นเอง3เหมือนกันกำหนด3ขึ้นมาก็มี1กับ3นะครับ ทีนี้ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับเกี่ยวกับ จำนวน ตัวประกอบเฉพาะนะครับ นะครับดูนะครับตัวประกอบเฉพาะนะครับ อันดับแรกเนาะเขาบอกว่าจะหาตัวประกอบเฉพาะของ2นะครับอันดับแรกครับเราต้องหาก่อนครับ2มีตัวประกอบอะไรบ้าง นะมาดูครับตัวประกอบของ2คือเมื่อกี้บอกไปแล้วคือ1กับ2ตัวประกอบของ2คือ1กับ2อาจจะมองไม่ชัดนะครับ ตัวประกอบของ2คือ1กับ2นะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อครับมีตัวไหนบ้างใน1กับ2เนี่ยเป็น จำนวนเฉพาะ เราก็มาดูครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับ ตัวประกอบนะครับ ใน1กับ2เนี่ยครับมีแค่2เท่านั้นครับที่เป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นเราก็เลยได้ครับว่า ตัวประกอบของ2นะครับที่เป็นจำนวนเฉพาะก็คือ2ตัวเดียว นะครับ ต่อมานะครับเราก็เลยสรุปได้ว่า นะครับดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของ2ก็คือ2นะครับ อันนี้นะครับดูช้าๆนะครับอันดับแรกหาตัวประกอบของ2ก่อนนะครับก็มี1กับ2นะครับทีนี้เราก็ นะครับ มาหาด้วยหาต่อนะครับว่าตัวไหนครับระหว่าง1กับ2เนี่ยที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เลยมาสรุปนะครับเรามานะครับเขียนแบบ ทำความเข้าใจนะครับว่าตัวประกอบนะครับ ของ 2 ที่เป็นจำนวนเฉพาะก็มีแค่2นะครับแล้วเราเลยสรุปสุดท้ายนะครับว่า ตัวประกอบเฉพาะของ 2 ก็คือ 2 นั่นเอง ต่อมาดูตัวต่อไปมาดู 4 บ้าง หาตัวประกอบเฉพาะของ 4 นะครับอันดับแรกเราก็เลยอะไรครับต้องหาตัวประกอบของ 4 ก่อน ตัวประกอบของ 4 นะครับก็มีอะไรครับ มี 1 กับ4 1 2 แล้วก็ 4 ใช่ไหมครับ1 2 แล้วก็ 4 นะครับทีนี้เราก็เอา 3 ตัวนี้ครับมาดูครับว่าตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะมาดูต่อนะครับ ตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับ ตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ มีแค่ 2 เท่านั้นครับ เมื่อกี้ที่พาดูแล้วนะครับทบทวนของตัวจำนวนเฉพาะนะครับก็คือมีแค่ 2 เท่านั้น 4 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ <coughs> ต่อมาเมื่อเรารู้แล้วว่า2นะครับเนี่ยในบรรดาตัวประกอบของ4นะครับมี 2 เป็นจำนวนเฉพาะเราก็เขียนครับว่า ตัวประกอบของ 4 ที่เป็นจำนวนเฉพาะคือ2นะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดูต่อนะครับเราก็เลยสรุปสุดท้ายนะครับว่า ตัวประกอบเฉพาะของ 4 คือ 2 ตัวเดียว นะครับ ไปช้าๆนะครับไม่รีบไม่รีบ มาดูต่อนะครับ ต่อไปครับจำนวนต่อมา 10 ครับ หาตัวประกอบเฉพาะของ 10อันดับแรกที่เราต้องหาเลยคือ หาตัวประกอบก่อนนะครับ ตัวประกอบของ 10 คือ 1 2 5 และก็ 10 นะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็มาดูนะครับว่า อะไรที่คูณกันได้ 10นะก็จะเป็น 1 คูณกับ 10 ใช่ไหมครับได้ 10 2 คูณกับ 5 แล้วได้ 10 นะครับก็คือจำไว้ว่าตัวประกอบคือตัวที่มาเอามาคูณกันแล้วได้ 10 นั่นเองนะครับ เนาะแต่จับคู่ให้ถูกด้วยนะครับไม่ใช่เอา 1 คู่กับ 2 นะ นะครับต่อมาเมื่อเรารู้แล้วว่าตัวประกอบของ 10 มี 1 มี 2 มี 5 แล้วก็ 10 เราก็มาครับหาต่อซิว่าจำนวนไหนที่เป็น จำนวนเฉพาะ จากที่ครูเคยพาดูแล้วนะครับ ในเรื่องตอนต้นคลิปนะครับตอนต้น ชั่วโมงนะครับตอนต้นคลิปนะ ครูก็บอกว่านะครับจำนวนเฉพาะจะมี 1 กับ 2 เท่านั้นนะครับที่เป็นจำนวนเฉพาะ นะ ไอหนึ่งไม่ใช่สิ5กับ2ครับ5กับ2เป็นจำนวนเฉพาะนะครับต่อมาเราก็เลยมาเขียนนะครับว่าเราก็มา เนาะ สรุป ขั้นหนึ่งนะครับว่าตัวประกอบของ 10นะครับที่เป็นจำนวนเฉพาะก็มี 2 กับ 5 นะครับ ตอนนี้เราเลยสรุปสุดท้ายนะครับว่าตัวประกอบเฉพาะของ10คือ2กับ5เวลาตอบในใบงานครูให้ตอบงี้นะครับเนาะเขียน2แล้วลูกน้ำแล้วก็5นะครับถ้าตัวเดียวเนาะก็ตอบเป็นตัวเลขไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ ครับผมใครเข้ามาแล้วก็นะครับตั้งใจดูด้วยนะครับถ้ามาช้านะครับก็ดูย้อนหลังได้นะครับ เนาะ ต่อมาครับ ดูนะครับหาตัวประกอบเฉพาะของ24นะครับ ตัวประกอบเฉพาะของ24นะครับ มาดูซิว่ามีอะไร อันดับแรกเราก็เลยต้องหาตัวประกอบของ24ก่อน ตัวประกอบของ24นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง สีมองไม่เห็น ตัวประกอบของ24ก็มี1 2 3 4 6 8 12และ24เช็คยังไงนะครับก็เอาตัวแรกนะครับคูณกับตัวสุดท้ายแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆครับ1คูณ24 2คูณกับ12ได้24 3คูณ8ได้24 4คูณ6ได้24นะครับนี่คือวิธีการเช็คนะครับนะว่าตัวประกอบนี่ครับตรงนี้ถูกต้องหรือไม่นะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าตัวประกอบของ24มี1 2 3 4 6 8 12 24เราก็มาดูครับว่ามีตัวอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ จากที่เราได้นะครับก็จะรู้ว่านะครับมี1มี2กับ3ครับ มี2กับ3ที่เป็นจำนวนเฉพาะเนาะเราก็เลยเขียนสรุปนะเป็นว่า นะตัวประกอบของ24นะครับที่เป็นจำนวนเฉพาะคือ2และ3นะสรุปสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าตัวประกอบเฉพาะขอแก้นะครับตรงนี้เป็น24นะครับ24นะครับตัวประกอบเฉพาะของ24ก็คือ2และ3นะครับ ต่อมาอันสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้เนาะไม่ต้องเรียนเยอะนะครับเรียนเรื่อยๆนะดูมาดูซ้ำๆได้นะครับนะเนื้อหาไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ใครทำเสร็จแล้วก็สามารถนะครับใครเข้าใจแล้วนะครับสามารถทำแบบรายงานครูได้มาดูตอนนี้เขาบอกว่าให้หาตัวประกอบเฉพาะของ30นะครับตัวประกอบเฉพาะของ30อันดับแรกเลยเราต้องหาตัวประกอบของ30ครับ ครับผม ครับ ตัวประกอบเฉพาะของ30นะครับก็จะมี 1 2 3 5 6 10 15 30ทีนี้เรามาเช็คดูว่าถูกต้องหรือเปล่าก็เอา1คูณกับ30ได้30 2คูณกับ15ได้30 3คูณกับ10ได้30นะครับแล้วก็5คูณกับ6ได้30นี่ครับเนาะนี่คือตัวประกอบของ30ทีนี้เราก็มาดูครับว่าในบรรดาเนี่ยครับ1 2 3 5 6 10 15และ30ตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะ เราก็ได้ว่า นะครับมี2 3และ5เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เนาะเราก็เลยนะครับมาเขียนได้ว่า ตัวประกอบของ30ที่เป็นจำนวนเฉพาะคือ2 3และ5นะครับ ครับผม ป.ไหนมาเรียนก็ได้ถ้าเรียนแล้วเข้าใจนะครับครูไม่ได้ว่าอะไรนะ เนาะ ตอนนี้มาครับสรุปสุดท้ายเราก็เลยได้เป็นอะไรครับ ตัวประกอบเฉพาะของ30ก็คือ2 3 5นะครับ เนาะนะครับใครที่เข้ามาช้านะครับสามารถดูย้อนหลังได้เนาะนะครับทีนี้ใครที่เรียนเสร็จแล้ว นะครับแล้วคิดว่าตัวเองเข้าใจนะครับอยากลองนะครับทำแบบฝึกหัดนะ สักครู่นะครับ นะครับครูได้แปะนะครับ ลิงก์นะครับใบงานไว้แล้วนะครับที่หน้า Facebook หน้า Facebook ของครูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เนาะนะครับลิงก์ที่ดูนี่แหละที่เราเข้ามาดูกันนี่แหละครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไม่เห็นนะครับดูครูแปะลิงก์เพิ่ม นะ อ๋อ ครับลิงก์อ๋อพอดีลิงก์อยู่ในเพจนะครับเพจกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของโรงเรียนนะครับอ๋อใครจะเข้าใครจะดูนะเดี๋ยวครูใส่ลิงก์เพิ่มก็ได้ครับนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หรือใครนะครับยังไม่เข้าใจจะดูย้อนหลังในเพจได้นะครับหรือ ใน YouTube นะครับครูก็มีช่อง YouTube ให้ติดตามอยู่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ แป๊บนึงครับผิด นะครับถ้าใครจะทำแบบทดสอบนะครับ เดี๋ยวครูแปะลิงก์ไว้นะครับเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ในโพสต์เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า เร็วกว่า นี่ครับ เนาะเดี๋ยวครูแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นะครับจะมีทั้งหมดนะครับจำนวน10ข้อนะครับ ก็มีจำนวนทั้งหมด10คะแนนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ <coughs> บอกชื่อ Facebook ให้ครูด้วยนะครับหรือใครมี ID Line นะครับเนาะก็พิมพ์ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับชื่อ Facebook แล้วก็ ID Line นะครับครูจะได้ติดต่อนะครับ กลับไปนะครับในการสนทนากับพวกเราเนาะ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้เพจเลยนะครับ ในใต้คอมเมนต์เลย ใบงานนะครับที่ 1.3 นะครับ ตัวประกอบเฉพาะ นะครับ นะครับสามารถนะครับเข้าไปทำใบงานในลิงก์ได้เลยนะครับ นะ <coughs> หรือถ้าใครนะครับอยากชมย้อนหลังเนาะสามารถชมย้อนหลังของ Facebook ครูได้ไอ้ LINE ครูได้นะครับไอ้ YouTube ครูได้นะครับขอโทษ วันนี้เลื่อนรวนไปหน่อย นะครับช่อง YouTube ของครูนะครับก็จริงๆก็ขึ้นไม่นานแล้วนะครับขึ้นให้เราเห็นนะครับตอนต้นคลิปนะครับช่วงที่เราฟังเพลงนั่นแหละนะครับ ช่อง YouTube ของครูนะครับจะชื่อว่านะครับให้เขียนเป็นภาษาไทยนะครับว่าเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า by เดี๋ยวครูให้ดูชื่อ เนาะ นะครับ นี่ครับ เนาะ นะครับสามารถชมย้อนหลังนะครับที่นี่ครับข้างล่างของครูในใต้ภาพเนาะนะครับก็จะเขียนว่า รับชมย้อนหลังนะครับได้ที่ YouTube นะครับให้เขียนตามนี้เลยครับเรียนออนไลน์ by APE นะครับ Channel นะครับเขียนตามนี้ได้เลยนะครับสามารถชมย้อนหลังตอนนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเนาะครูก็ขอจบการ ไลฟ์นะครับสอนคณิตศาสตร์วันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปได้เลยนะครับนะครูก็จะเข้าไปดูนะครับแล้วก็เข้าไปตอบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ